สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
นี่แล้วท่านผู้ชมดู F16 มันจอดในน้ำได้นะเว้ย ดูดิ แล้วล้อก็ลงมาด้วย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผม หลังจากที่ Super F16 ได้ update นั้นผมก็ขี้สงสัยขึ้นมาว่ามัน กับ war plane นี่อันไหนมันจะแบบ อันนี้ก็กันนะ ผมสงสัยไปเนี่ย war plane คันเนี้ย จะเปรียบเทียบกันไปแต่ละข้อเลยนะท่านผู้ชมนะผมคนขี้สงสัยไปโอเค ก่อนรับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับผมโอเค มันแน่นอนโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้อเปรียบเทียบในแต่ละข้อกันนะครับผมอันนี้ผมตั้งขึ้นมาเองแล้วกันโอเคมาเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวผมจะดูในเรื่องของความเร็วก่อนนะครับผมและความพลิ้วนะโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก war plane ก่อนแล้วกันนะโอเค ความเร็วนะครับผม war plane จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ134ถึง135กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะโอเคประมาณนี้นะ อันนี้ผมจะดูความพลิ้วในการเลี้ยวในการอะไรนะครับผมดูดิ มีสาระขึ้นมาทันทีคลิปนี้ <laughs> โอเคนี่เรามาดูความพลิ้วกันนะครับผมนะ war plane ก็จะประมาณนี้นะถ้าเราดูเรื่องของความเร็ว ความเร็วมันก็เร็วระดับหนึ่งนะ135เนี่ยผมว่ามันก็เร็วอยู่นะเร็วกว่า B17 ด้วย war plane โอเค มาต่อมาในเรื่องของความเร็วของ Super F16 Gold นะครับผมจะเรียก Gold นะเพราะมันเป็นสีทองเว้ยโอ้ทางนั้นลบกันยับเลยความเร็วนี่ทุกคนน่าจะรู้อยู่นะครับผมแค่เอามาเปรียบเทียบเฉยๆว่ามันต่างกันแค่ไหนเว้ยเพราะว่า มันห่างกันมากเลยนะมันห่างกันตั้งแต่มันห่างกัน45เลยนะความเร็วอ่ะแต่ผมรู้สึกเวลาใช้มันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมากนะ Super F16 นี่จะดูอยู่ที่180กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่มันก็พลิ้วมากแหละดูดิ การเลี้ยวการอะไรนะครับผมสังเกตดูนะการขึ้นการลงอะไรประมาณนั้นโอเคนี่ดูดิ แต่มันจะพลิ้วมากเลยนะเว้ยแบบ พลิ้วเอาง่ายๆมันพลิ้ว โอเคในเรื่องของความเร็วความพลิ้วก็จบเพียงเท่านี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับผม มาเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของความถึกนะครับผมจะ ใช้การทดสอบโดยการใช้ minigun ยิงนะครับผมว่าคันไหนมันจะถึกกว่ากันนะนับจากแม็กนะที่ผมเลือกใช้ minigun ไม่ใช่อะไรนะเว้ยเพราะว่าแบบปืนมันกระสุนเยอะแล้วก็ damage แรงด้วยนะอะไรประมาณนั้นโอเคเรามายอรอยองอะไรพูดผิดมาลองยิงกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะ ผลทดสอบของเรา โอเคแม็กที่1ของ minigun นี่ดูดิโอ้โหยิงแบบ กระจุยกระจาย จะกี่แม็กวะเราดูนะท่านผู้ชม ว่าแต่ war plane นี่มันเป็นเครื่องบินที่ถึกมากเลยนะท่านผู้ชมผมว่านะ จริงๆดูดิใส่แล้วเนี่ย โอ้ไม่แม็กที่2นะเนี่ยแม็กที่2โอ้โห ถึง4แม็กป่าวะเนี่ย โอ้โห2แม็กแล้วท่านผู้ชมจะแตกแล้วจะแตกแล้วดูแม็กที่3 โอเคนะครับผมโอเค แม็กที่3เป็นยังไงผลปรากฏแว่แห่ผลปรากฏว่า5อะไรของกูวะ มา เอาดิ โอเคสรุปก็คือ3แม็กกับอีกประมาณ26นัดนะเพราะว่าเมื่อกี้มันเหลือกระสุน99โอเค ต่อไปเรามาดูความถึกของ F16 Super F16 ของเรา โอเคแม็กที่1นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว F16 บางจังวะ บางเกินเฮ้ยเดี๋ยวแม็กเดียวนะเนี่ยท่านผู้ชมผมไม่นึกไม่ฝันเลยว่ามันจะบางขนาดเนี้ย มันบางขนาดนั้นเลยเหรออุตส่าห์เอามาเปรียบเทียบกับ Warplane ดูดิ ดูดิ โคตรบางท่านผู้ชม2แม็ก เกือบ3แม็กน่าจะ2แม็กดูดิเหลือ36นัดนะแม็กที่2เหลือ36นัดดูดิ เนี่ยก็แตกแล้วแหละนี่ยิงต่อมันก็เหลืออยู่เท่านี้เฮ้ย ความถึกมันขนาดนั้นเลยมันต่างกันมากเลยนะท่านผู้ชมนะ ต่างกันแบบ2เท่ากว่าเลยแบบเท่ากว่าเลยแบบ มันห่างกันเกิน โอ้โห อะไรเบอร์รับไม่ได้นะของมาใหม่แต่มันก็เร็วกว่าอะไรประมาณนั้นโอเค ต่อไปเราจะมาดูของเรื่องของกระสุนแล้วกันเดี๋ยวผมจะทดสอบ warplane ก่อนเลยนะ ทดสอบโดยอย่างไรงั้นหรือผมจะเอาไปลองยิงคนไว้ว่าอันไหนมัน ปลิดชีพได้เร็วกว่ากันนะครับผมตอนนี้ผมก็เจอเหยื่อแล้ว แต่ไม่รู้ว่าแต่ละรอบนี่เหยื่อมันจะเท่ากันหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปยิง AAV นะครับผมด้านนั้นนะเฮ้ยมาดีดิ มาให้รีวิวหน่อยดิ AAV เพื่อนรักเพื่อน love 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 แต่ warplane มันจะมีกระสุนอยู่หน้าเครื่องบินมันนะท่านผู้ชมเนี่ยกระสุนเนี่ย แต่ยิง AAV ก็ กี่ชุดแล้วเนี่ย โอ้โหก็แตกง่ายอยู่นะแต่มันก็มีกระสุนได้เปรียบกว่าไง ก็จะประมาณนี้หรือเปล่า แล้วก็ปืนหน้าเครื่องบินนี่300นัดนะแต่มันไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมว่าเนี่ยตรงเนี้ย แต่มันยิงเกาะกลางก็แบบก็แตกเร็วอยู่นะพวกอยู่บนหอคอยเนี่ย ยิงตัวละนัดเลยใช่ไหมถ้ายิงโดนนะผู้ชมสังเกตดู ไปทดสอบกับอะไรดีวะทดสอบกับ บ้านกับสถานสิ่งก่อสร้าง มันก็อันละนัดนะ มันจะเปรียบเทียบ damage กันได้ป่ะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลองเอามายิงเครื่องบินด้านนี้ดูท่านผู้ชม มายิง V17 ดูว่ามันจะเป็นยังไง ยิง V17 โอ้โห2ชุดแล้วเลือดยังเป็นลดเลย แต่ผมก็ว่า warplane มันแรงอยู่แหละแต่ตอนนี้มีคนไปปล้นฐานผมมาท่านผู้ชม โอเคในเรื่องของกระสุนผมว่า warplane มันแรงนะแต่ไม่รู้ว่าน่าจะแรงเท่าๆกันแหละ F16 ไม่รู้ว่าแรงอันนี้หรือเปล่า โอเคต่อมาเรามาดูของ F16 ว่ามันจบสกอร์จะเป็นยังไง มาครับผมเราทดสอบกับ B17 เหมือนเดิม การจบสกอร์ว่าแต่ผมว่า มันแรงเท่าๆกันนะความแรงสูสีสูสีดูดิ มันยิง V17 นะมีหนำซ้ำแรงกว่าด้วยซ้ำผมว่า ผมใช้ warplane ชุดเดียวนะยิง V17 นี่เลือดลดก็ประมาณ 40% เมื่อกี้ ให้แต่ผมว่าการจบสกอร์อันนี้มันจะดีกว่านะผู้ชม ผมเรียกว่าจบสกอร์เพราะอะไรรู้ไหมผมเล่นพวกเกมฟุตบอลอะไรฟีฟ่าเยอะไงก็เลยเรียกจบสกอร์ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะมันจะแบบมันจะโจมตีแบบรวดเร็วอะไรประมาณนั้นสมมติว่าเราไปหาเหยื่อเราก็ยิงแบบ ปุบปับปุบปับแล้วก็หนีอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็มีกระสุนไฟด้วยนะกด F หรือเปล่า คลิกเมาส์เอาหรือเปล่า แล้วคลิกเมาส์เอามันก็จะมี bomb นะครับที่หล่นลงไปแล้วก็เป็นไฟไหม้อะไรประมาณนั้นนะครับผม เรื่องกระสุนนี่เรื่องปืนในยานพาหนะเนี่ยผมยกให้ F16 แล้วกันนะ warplane มันก็ได้อยู่แต่ใกล้เคียงกันนะครับผมห่างกันนิดหน่อยนะ ไม่มากอย่างเช่นแบบ warplane เต็ม10เนี่ยผมให้9 F16 ผมให้10ประมาณนั้นไม่ต่างกันมากนะเรื่อง damage เรื่องอะไรก็ได้นะ ก็ไม่ต่างกันก็ช่างไม่ใช่ก็ได้บ้า เรื่อง damage อะไรก็ไม่ต่างกันมากประมาณนั้น โอเคแต่ F16 มันจะมีกระสุนน้อยกว่าหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับผมเรื่องของข้อเปรียบเทียบของกระสุนนะครับผมโอเค ต่อมานะครับผมเป็นในเรื่องของความสวยงามนะครับผมนะผมจะ ดูความสวยงามผมจะดูนะครับผมแต่ warplane นี่มันจะดูแบบสไตล์ออกรบแบบดุดันแบบ ขึงขังขึมขำบึมบ่ำ <laughs> อะไรพูดไปเรื่อย แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเข้มๆทรงเข้มๆทรงออกรบอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะความสวยงามนะ ก็จะประมาณนี้มีลายทหารอะไรแบบบ่งบอกถึงเป็น นักรบ <laughs> ทหารออกรบอะไรประมาณนั้น โอเคนะครับผม แล้วก็ความสวยงามของ F16 นะครับผม F16 มันจะมีเสน่ห์ตรงที่อธิบายใหม่เนี่ย Super F16 เนี่ยมันจะมีสีทองอารามนะครับเหลือง เหลืองเหมือนขี้ไม่ใช่ละ <laughs> ก็สวยงามนะครับผมนะมีลวดลายเห็นไหมมี เลขอะไรต่างๆดูแบบ เป็นเครื่องบินออกรบแบบสุดยอดอะไรประมาณนั้นแต่ผมก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดอะไรมากนักนะครับผมก็ เนี่ยตรงคนขับก็มีให้เห็นแบบรายละเอียดนะเห็นไหม แต่ warplane น่าจะไม่มีหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นกระจกดำเลย warplane เนี่ย มีลวดลายนิดหน่อยนะก็จะประมาณนี้ความสวยงามผมก็ ยกให้ทั้งคู่เลยแล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็แตกต่างกันอะไรประมาณนั้นความสวยงามอันนี้จะมีความแบบมีสีทองหน่อย warplane เนี่ยจะเป็นทรงดุๆหน่อยประมาณนี้นะครับผมเรื่องความสวยงามนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมในเรื่องของความคุ้มค่านะครับผมในเรื่องของ warplane ก่อนนะโอเค warplane ก่อนที่เราจะได้มานี่เราต้อง rebirth 12 รอบนะครับผม rebirth ก็คือการสร้างฐานทัพใหม่แล้วก็ไป rebirth ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะขึ้นคำสีฟ้าเนี่ยอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะเผื่อมีมือใหม่เล่นไง แล้วก็มันจะนับเลขตรงนี้เป็น12รอบแต่ตอนนี้ผม rebirth ไป46รอบอะไรประมาณนั้นนะครับผมได้12รอบค่อยจะ ซื้อ warplane ได้นะครับผมราคา warplane ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ไป น่าจะ800,000ถึง 1M นี่แหละผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ แล้วก็ warplane นั้นถ้าจะให้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผมต้องอัปเกรดก่อนนะครับผมอัปเกรดก็เป็นคอมอยู่ด้านล่างนะครับผมโอเค เนี่ยเป็นคอมอยู่ชั้นใต้ดินตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด E มาแล้วก็นี่ครับเลื่อนมา warplane มันจะอยู่อันสุดท้าย แต่อันนี้รูปไม่ขึ้นเน็ตไม่ดีเนี่ยแล้วก็อัปเกรดก็ใช้ตังค์อีกนะครับผม ถ้าจะอัปเกรดได้ต้องยศ SMA เท่านั้นนะครับผมยศ SMA นี่ก็ฟาร์มนานระดับหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะโอเค สำหรับความคุ้มค่าได้มามันก็คุ้มนะแต่มันจะได้ยากเว้ย warplane เว้ยกว่าจะได้ต้อง rebirth 12 รอบแล้วก็ต้องฟาร์มยศ SMA ค่อยจะอัปเกรด สูงสุดแบบนี้ได้แต่ไม่ต้องยศ SMA ก็ได้นะแค่ rebirth 12 รอบแต่เครื่องบินมันจะไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม มันจะมีกระสุน4นัดโดย bomb 4นัดแล้วก็ไม่ได้แบบดูดันเท่ขนาดนี้อะไรประมาณนั้นนะครับผมสำหรับความคุ้มค่า warplane นะ มันก็คุ้มค่าแต่มันได้ยากประมาณนี้พูดให้เข้าใจแบบสั้นๆนะ ต่อมาในเรื่องของ F16 นะครับผมความคุ้มค่านะครับผมนะ ก็คือทำ quest เก็บทรัพยากรทำลายสิ่งก่อสร้าง 2,750 ชิ้นนะครับผมนะก็ แป๊บเดียวนะไม่นานสำหรับผมนะ ถ้ารวมเวลาที่ผมฟาร์มน่าจะไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงหรือเปล่าประมาณนี้นะ โอเคนะก็แล้วแต่ยานพาหนะที่เอาไปทำลายทรัพยากรใน map นี้นะครับผมนะ ประมาณนั้น อาจจะ3 ถึง 4-5 ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปก็ไม่นานนะ ประมาณนี้นะครับผมความคุ้มค่าผมว่าคุ้มมากเลยนะ ที่ได้มานะครับผมนะเพราะว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกับยศไงว่ายศอะไรก็ได้ประมาณนั้นนะแล้วก็ไม่ได้เสียตังค์ในเกมหรือตังค์อะไรซื้อแต่ถ้าใครอยากได้ก็เติมเอานะครับผม999 Robux หรือเปล่าอันนี้ผมก็จำราคาไม่ค่อยแม่นเหมือนกัน โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คุ้มทั้งสองนะครับแต่ warplane มันจะได้ยากกว่าอะไรประมาณนั้นมันต้อง rebirth อันนี้มันได้ง่ายกว่านะ โอเคนะครับผมก็ คุ้มมากๆเลยนะสำหรับ F16 warplane ก็คุ้มแต่ไม่ได้ยากพูดอยู่นี่กี่รอบแล้ววะเนี่ย <laughs> ต่อมานะครับผมเรื่อง สุดท้ายนะโอเค warplane จะจอดในน้ำไม่ได้นะแต่ F16 มาจอดในน้ำได้อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำมาทำไมอันนี้ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องจริงหรือเปล่านะ เนี่ยดู warplane เนี่ยมันลงน้ำไม่ได้เลยเว้ย โอเคแล้วถ้าผู้ชมดูนะ F16 มันจะจอดในน้ำได้นะไม่ได้จอดแบบนี้นะอันนี้จอดแบบจมแล้วก็ขี่ไม่ได้นะเว้ยโอเค นี่แล้วถ้าผู้ชมดู F16 มันจอดในน้ำได้นะเว้ย ดูดิ แล้วล้อก็ลงมาด้วย แต่มันจอดในน้ำได้ก็ตามจริงนะแต่มันบินไม่ขึ้นนะไม่รู้ว่ามันมีไปเพื่ออะไรนี่ผมก็อยากเล่าให้ฟังเฉยๆนะว่า <laughs> อีกข้อหนึ่งที่มันไม่เหมือนกันก็คือ F16 มันจอดในน้ำได้นะครับผม <laughs> ยังฮาเลยไม่รู้ว่ามีทำไม โอเคนะครับผม มานะครับผมสรุปทั้งสองเลยนะครับผมนะเรื่องความเร็วนะครับผม Warplane นี่จะด้อยกว่านะครับผมด้อยกว่า F16 ห่างกัน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับผมแต่ ผมก็ว่าความเร็วความพลิ้วมันก็ไม่ต่างกันมากนะครับผมจากที่ได้ใช้งานมานะ ผมว่า Warplane มันก็เร็วอยู่นะ แต่ F16 มันจะพลิ้วกว่านะครับผมเวลาเลี้ยวเวลาอะไรมันจะดูพลิ้วๆหน่อยแล้วก็เรื่องความถึกนะ Warplane นี่จะถึกกว่านะโอเคประมาณนั้นแหละ F16 นี่บางมากนะเว้ยโอเคแต่มันก็แลกมาด้วยความเร็วอะไรประมาณนั้นนะครับผมในเรื่องความโหดในการยิงนะครับผมเรื่องบอมกระสุนอะไรต่างๆนี่ก็ Warplane จะเยอะนะแต่ damage ผมว่า F16 มันจะแรงกว่านะครับผมแล้วก็มีบอมระเบิด ใต้ท้องนะครับผมเป็นไฟไหม้นะครับผมเวลาเราปล่อยลงไป <laughs> ประมาณนั้นโอเคนี่บอมตรงนี้นะโอเค แล้วก็เรื่องความสวยงามนะครับผม อันนี้มันจะมีเสน่ห์ตรงที่มีสีทองนะครับผมแล้วก็ Warplane จะมีลวดลายทหารดูดันอะไรประมาณนั้นนี่แหละ แล้วก็ความคุ้มค่านะครับผมก็ ประมาณนั้นแหละนะพูดสั้นๆเลยก็คือ Warplane กว่าจะได้มานั้นต้อง rebirth 12 รอบนะครับผม และถ้าจะอัปเกรดให้เป็นทรงแบบนี้ต้องยุด SMA นะครับผมซึ่งมันฟาร์มนานมากแต่ได้มาก็คุ้มแต่มันได้ยากประมาณนั้น แต่ถ้าให้อยากให้เลือกให้ได้ก่อนเนี่ยผมแนะนำให้เอา F16 ก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่า มันจะช่วยให้เราแบบ ให้เรามีของโหดๆไว้ในฐานทัพไงเผื่อสู้รบกับคนอื่นนะประมาณนั้นก็ไปฟาร์มเอา 2,750 ชิ้น เนี่ยก็ได้มาแล้วนะใช้เวลา 2 ถึง 3 4 5 ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วแต่การฟาร์มของเราในแต่ละคนนะครับผม โอเค ก็แนะนำให้เอา F16 ก่อนละกันสำหรับมือใหม่อะไรก็ว่าไปนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับความสงสัยของผมเอง ว่าอันไหนมันจะโหดจะดีอะไรกว่ากันนะครับผมอันนี้ผมก็ลองคิดวิเคราะห์ดูนิดหน่อย โอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย